สวัสดีบ้า
ออกเดินทาง
ตึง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 
ฮาวแวนมูนก็มาอีกแล้วล่ะ
เออกูกูเกเกเก
โอ้โห ต้อนรับกันอย่างดี
โอ้โห ฉากต่อหน้าต่อตา
เก็บไว้ฉากนั้นเด็ด
โอเคเด็ดใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยว replay อีกหลายรอบ
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
お前はもう死んでる。
ไม่ชิน
โซลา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 
โซลา
โซลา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  โซลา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 เอื้อ
อ้าว
โซลาลา
<laughs> เร็วมาก ไม่แน่
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเดินไปถึงวะ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my ลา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 
รอก่อนกิฟรอก่อนรอก่อน ทีมชาติกำลังไปช่วยแล้ว
เราตกเข้ามาแล้วเราขึ้นไปไม่ได้
อ้าว
บันไดติดหัว
ต้องการตัวช่วยไหม
ดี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  โอ้อันนี้มีของอยู่
คิวซอมบี้ number one
เอ๊ะตรงนี้มี redstone torch
ถามจริงๆนะคุณอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้าน
บ้านไง
บ้านหลังไหนต้องให้โซล่านำแล้วล่ะ
อุ้ยทางเข้ามันออกเปิดเปิดตรงนี้
แสงสว่างโคตรแพรวพราวแพรวพราวมากตอนนี้
อยากให้นำทางเหรอคุณครู
กูว่าแล้วอย่านะ
หันหลัง
เดี๋ยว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 เดินอยู่เดินอยู่แป๊บนึง
เราว่านะ
ว่าอะไรเหรอ
นี่มันต้องมี something
เหรอจริงเหรอ เราเชื่อเราเชื่อ
อีบล็อกดำๆเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ข้างหลัง
ดูไว้นะโซล่าแกดูความข้างหลังของแกไว้ดู
อะไรวะ
ก็เลี้ยวออกนอกเลนเนี่ย ไหนปะบ้านอยู่ไหนโซล่า
เดี๋ยวนะทำไมมันมีศพสลามาตายแถวนี้วะ
โซล่าไหนบ้านอยู่ไหน
นั่นไง ใช่จริงๆด้วยมันทำลายไม่ได้เพราะว่า
นู่น
เขาจงใจจะให้เราสู้
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยตรงเนี้ยโซละมาดูดิ โซละนายต้องเข้าข้างบนเราก็ได้เพราะว่าข้างล่างมันเป็นรู
อ้าว
creeper ระเบิดอะ
เหรอ อ๋อ
creeper ระเบิดเลยเหรอ ไหนคุณกิฟต์ไหน
ไหนอะ ไอ้นี่
ข้างในมันต้องมี spawn แน่ๆอุ้ยโทษโทษ
โอ้ยโอ้ของเยอะอยู่ใช้ได้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนจะเห็นควันสปาวอยู่
เห็นของยังโซล่าจะได้ทุบออก
เออ โอเคเห็นแล้ว ไอ้นี่มันไอ้นี่มันบล็อก
ปึ๊บ เอ่อ obsidian
ออกซิเดียม
ไปเสร็จละ
ซอมบี้จะเอาเหรอ
นี่แน่
จะเอาเหรอ
ว้า โอเค อ้าว
นี่ไง
ไม่สนแล้วเนี่ยรำคาญมัน
นี่ไง
ทำไมคุณคิดทำแบบนี้
อ้าว
เออ
เอาจะน่ารัก
เออออกจะน่ารักเลยนะรักไปฆ่าแล้วแบบนี้
ตรงนี้มี เหมืองอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ลงแล้วเว้ย
ตรงนี้มีกล่องคุณกิ๊ฟตรงนี้มีกล่อง
อ่าใช่ใช่ใช่ข้างๆนู้นก็มีตรงนู้นก็มี
เรารู้สึกว่าจะมีของด้วยข้างๆนู้นอ่ะ
อ่ะฮะ
หาแบบ
ดูแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ดูแล้ว
เออเชียบ
อะไร
ข้างหลัง
โอ้โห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 ระเบิดกล่องที
ไอ้กอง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 
เออเห็นแล้ว รู้แล้วเว้ย
ไม่ใช่หมายถึงเดี๋ยวมันระเบิดใส่กล่อง
มันตายไปแล้ว
โอเค
แตงโมแตงโมแต่เอ้ยเมลอนนี่ว่ะ
คุณครูคุณครูคุณครู โอ้
แตงโมลูกโตหวานโอ้โห
ว
โอ้
โอ้ โห มิติใหม่ หลุมที่มีแต่ซอมบี้กำลังถืออิฐไม้อิฐปูนอยู่ด้วยนะ
เฮ้ย คลิปไอ้
โอะ
โอ้ย
ไอ้เกาะแสงสว่างไอ้
อะไรอะใครตี
เปล่าเปล่าซอมบี้ตีคุณ
เกาะแสง ไอ้เกาะแสงสว่างนั้นใช่เกาะเดียวกับที่เรามองเกาะหน้านี้หรือเปล่า
น่าใช่ปะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่รู้อะแต่ว่าสวยอะอยากไปมาก
น่าจะแสบตา
แสงมันจ้าซะเหลือเกินมองนานได้ตาจะบอด
อืม ไปแล้วคงจะแบบไปแล้วอยู่ได้ไม่นาน
นึกว่าหลอดซีนอน แสงสว่าง skeleton แพรวพราวแพรวพราว
โอ้ย
ตีไง
ไม่แน่ โอ้โอ สวัสดีค่ะเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
หน้าตาคุณคุณผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเราเบิดอีกนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้สัมผัสติดไฟไปซะสักวินาทีอยากเห็นหน้า
ฮัลโหลคุณ อ่ะเก็บเลยนะ
เออเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรทำไม
แต่แล้วก็เจอ creeper
เฮ้ย
เป็นไงบ้างรอดไหม
เหนื่อย
โชคชะตาจะนำพาให้เรามาพบกัน
ที่อะไรนะที่แดนดูสวยๆอย่างนี้เนี่ยมอนโคตรเยอะเลยชิบหาย
สงสัยมันจะต้องคำสาป
โย โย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  what's up man นี่ไง
มันมีอะไรอยู่ในนี้เหรอ
ผมแมน
กูจะแกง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 บอด
คุณครูชื่อแกงเหรอมันเรานึกว่าคุณครูชื่อครูไปตลอดเลยเนี่ย
โอ้สวัสดีครับคุณแกงวันนี้รสอะไรครับ
มอง อ่า รสสตรอเบอรี่
โอ้ไม่เอาไม่อยากกิน
แกง แกงสตรอเบอรี่
เฮ้ย
คิดได้ไง
โอ
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
้ ซอมบี้ตี
โอ้ยมัน โอ้ยมันเยอะ
creeper ก็มา
แล้วมันไม่มีกับข้าว มันมีกับข้าวเป็นรถเข็นด้วยกูกูไม่ลองกินพวกนั้นดูด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะบนต้นไม้มีกล่องอ่ะโอ้ยดูไม่เห็นเอ้ย
ต้นไม้ ต้นไม้ไหน
ต้นไม้ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ปะ
ใช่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 แป๊บหนึ่ง
ไม่รู้เราโดนลุม <laughs> โอ้ยเยอะจังเว้ย
เนี่ยโอ้โห
ไหนไหนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
Sharpness Fighting Looting สี่จุดห้า
โอ้โห เยอะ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 เอาเรื่องเอาไรเอาเล่า
อืมลองดูดิ
ถามจริงนี่ฉันเป็นเม่น <laughs> เป็นแล้ว
เป็นเม่นแกก็เป็นไอหัวเม่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ดึงดึงดึงส่วนสีเหลืองออกแล้วปาไปมุมแมลงใส่
คุณกิฟหลังหลังหลังมี creeper
ว่ายเราก็ว่ายอยู่หน้าตาคุ้นๆหันมาทำไมดอกไม้ในดอกนี้มันหน้าตาคุ้นๆหนอ
นี่ไง
ทำไมมันโอ้โอ้
โอ้ my god เมื่อกี้เหมือนจะเห็นบุตรแห่ง
คุณครู
โอ้ ขอบใจมากนะ Gibpuri
เรากำลังจะเสียชีวิตคุณครู
ฮะ
โซล่าอยู่ไหน
อยู่นะ
โซล่ามันกำลังจะตายไปอีกในไม่ช้า
อยู่ อยู่จะอยู่ใกล้เตียง
มันใกล้เตียงแล้วคุณกิฟ
ให้เราเก็บเก็บอันนี้ไปเลยไหมเนี่ย
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
แต่มันโซล่าไม่ได้ดูเลยยังไม่เก็บกัน
อ่ะรอโซล่าเนี่ย
ดู อะไรใน สรุปต้องไปใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จะตายแล้ว
เดี๋ยว
นอนละ
ถ้าฉากตายเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย ชัดเจนมากเลยว่ายืนให้มันฆ่าตาย
เราไม่ได้ยืนเรากำลังกระโดดจะไปตีหัวมันแล้วมันก็ยิงชั่วกลางอากาศ
กระโดดแล้วแบบ ช็อตนอนที่แบบแม่งใช่เลย เฮือเหมือนสะดุดฝุ่น และเหลือผมที่ต้องเผชิญโชคกับซอมบี้
สวัสดีครับครูเคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไป
หน้าตาคุ้นๆผมมองคนคุณยังไม่ค่อยชัด
จะดูก้นทำไมล่ะเนี่ย
โป่งลงสักนิดให้ผม
คุณครูคุณครูเอาดาบนี้ไปใช้ดีกว่างู
อ่ะ
เดี๋ยวใช้ดาบนั้นดาบนี้ดีกว่าตีแรงกว่าเยอะ
ได้ได้ขอบใจมากเลย
แต่อย่าระวังอย่าตีโดนเพื่อนเดี๋ยวตายหากันหมด
อืม
ก็เพิ่งเห็น นมคุณครูมันทะลุเสื้อเนาะ
ใช่เหรอ
กูหันไปนี่เลย
อืมบ้า
โอ้โหสุดยอด นมทะลุเสื้อ
ไหนคุณลองคุณลองดูดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือหักมือหัก
อันครูดูดูดู
ดูอะไรวะ
ดูตัวคุณเอนั่นแหละยืนดูมายืนเทียบกันดูดิ
อ่ายืนยืนยืนเทียบกัน มามายืนยืน เอาดาบได้ไหมเนี่ย เอาจะเอาออกยังไง
โอ้โห คุณครูเห็นไหมนมตัวเองเป็นไงบ้างทะลุเต่ามาเห็นไหม
เออนมทะลุออกมาคุณอ่า
เอาแล้วนมมาให้ละซุก เล่นเลย
เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
คุณครูนี่นมใหญ่เบ้อเลยโซล่าล่าชอบอ่ะ
เกาะมีเกาะหนึ่งนะ ถ้าว่าจะมีเกาะหนึ่ง
เราจะไปที่นั่น
ไปไหนก็
เราจะ Go Go Power Ranger เดว
เกาะแห่งแสง
เดว
มันคือ Lord Xenon Island
โอ้ย
นอร์ซีนอนไอแลนด์เนี่ยนะเราลองหาเราลองเช็คบ้านในกลมๆดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง
เฮ้ย
ดึบดึบดึบ เฮ้ย ไม่นะ ต่อผิด ช่างมันเถอะ
โอ้
เสียดายไม้เลย
ไอตรงบ้านที่ผมไปขุดเนี่ยผมผมเจอด้วย เจอฟักทองอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย
สรุปมามาตรงนี้กันหรือยังเนี่ยหรือว่าเล็งจะไปที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อมาแล้วโซล่ามาแล้ว
ตอนนี้ของฉันอ่าปีกมาเอาอีกที่หนึ่งแป๊บเดียวไม่นาน
โซลาอาวิ
โอ้ยหมีบีเอีย
มี บียา
เฮ้ยโซลาเป็นเกย์ไงวะ
ถึงหรือยังวันนี้
เอาฟักทองมาปลูกที่บ้านผมว่าน่าจะโอเคอยู่
โอ้ มันมีปลูกอยู่แล้วนะ
อืมแต่มันได้เพิ่มมาแต่ก็ก็ดีอะ รู้สึกว่าแถวนี้นี่จะมีฟักทองหรือเปล่ากับโค เดี๋ยวขุดโคเสร็จแล้วผมรีบไปรอแป๊บ
ได้
แอล
โซลาอาวิมีบี
บีบีเอีย
ยา
โอ้ไมตาลาลา
โอ้หมายดิ้งดิ้งดอง
โอ้โหสุดยอดมาก
เราอยากจะบอกว่าเราต่อทางจนมาถึง
ที่ต่อไปแล้วใช่ไหม
คริสต์มาส
เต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 
ดื้อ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 
เตเต
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมวโจ้โจ้แมวเป็นลม
มันเป็นลมแมวเป็นลมเอายาดมยาตูดแมว
แมวเป็นลม เอายาดมยัดตูดแมว
เหี้ยมาก
ดิวใช่ไหม <laughs> อะไรโซละแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้
ฟังไว้ครับเหล่าทาสแมวทั้งหลายถ้าเจอชายคนนี้เนี่ยเจอมันปุ๊บตบหน้ามันเลยถีบมันเลยจับมันเข้าคุกเลยก็หาทำร้ายรังแกสัตว์ ก็ไม่ยอมไม่ขึ้นสักที
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
จะให้ขึ้นไหม
เกิดอะไรขึ้นวะ
ครูมานี่อะไรครูมา
ได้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 
ครูกลับมาก่อนครูมาตรงต้นคริสต์มาสก่อนมา
ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาเลย
เออแป๊บหนึ่งวางสแลบก่อน
ไม่เอา มาสลับทำไม
ก็วางสแลบเพิ่มไง อยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ขึ้นมายังแล้วมันโซล่าไปไหนวะน่ะ
ยืนรอ
รออะไรเรา
อ่ะ
วางแล้ว
เออ
หรืออ๋ออย่างอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยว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 
อะไรอะ
เดี๋ยว
อะไร
รูมันมีรูมันมีรู
รู้อะไร
มีรู
รู้อะไร
มันมีรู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 ล่วงเนี่ยโอ้ย โอ้ย
โอเคเจ้าผ่านด่านทดสอบนี้
อันด่านทดสอบดีเลยทุเรศ
ยอม ก็ยอมข้าอนุญาต
คนทุเรศมากเกมบุริคุณมันทุเรศและโคตรทุเรศ
ไป เอากรรม
และยังคงเป็นคนทุเรศทุเรศทุเรศต่อไป
โอ้
โหนี่คืออะไรวะ
โห
ยอมยอมรับว่าเป็นคนทุเรศทุเรศ
Creeper
ลาก่อนโลกที่แสนโหด
อ้า
แล้วครูจะไปไหนอะ
ร้าย เราล่วงอะเด็ เออ
แล้วครูล่วงทำไมวะ
เออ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 
เพราะคุณครูงี่เง่า
เปล่าพอตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเ
เอาคุณจะไปตกหลุมได้
เนี่ยนี่
ธอใช่ไหมเป็นโฮมผักฉัน
ไง
อะไรเนี่ยต้นคริสต์มาสนี่มีเขียนอยู่แค่ประโยคเดียวคือ Merry Christmas ไม่ให้
ฮะ
จริงดิ
ประโยชน์อะไรเลย
มันมีเขียนด้วยเลย
โซลัสแต่โซลัสมันพื้นมันใสนะโซลัสลองดูข้างล่างกันไหม
เห็นแล้ว
ต้นไม้อะไรเนี่ย
เห็นเห็นเหล่า
Merry Christmas
เห็นเหล่า snowman แล้วก็ monster มากมาย
มันต้องมีทางลงเฮ้ยหรือว่าลงทางนี้ลงทางใต้ต้นเหรอ
ทาง ทางลงมันน่าจะเออ
เออลองเช็คดิลองค่อยๆหา
มันน่า คือทางลงมันน่าจะเป็นกระจกใสเหมือนกันนะมันเลยดูยาก
เนี่ยโซล่าถือท็อตโซล่าเขาไปถือจะได้
อ่าฮะ
เมื่อเราจะเจอละเมื่อเราจะเจอละ
มองเห็น ถือท็อตดิ
เนี่ยถืออยู่เนี่ย ถืออยู่เนี่ย
แต่อย่าปักนะ บอกเลยถล่มแน่ๆ โอ้โอ้
โอ้ยปัญหาก็คือหนึ่งใน monster ที่มันอยู่ในนั้นก็คือ
โอ้
creeper
นั่นสิ
ไม่ยอมเสียแค่เพียงน้ำตาเพียงหยดสุดท้า
เหมือนเราเล่นบ้านกระจกเลยโซล่าสวยดีว่ะ
ย
โอ้ย
แต่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะ
กำลังไปกำลังไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
โซล่าอย่าให้มันระเบิดนะโซล่าห้าม โอเค
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดตายละ ว่าไง snowman โอ้ย ใส่หมดนี้แล้ว snowman หน้าหลอนโคตร ไอ้นี่มัน
หน้าแบบโอ้โห
โอ้ยมองไม่ค่อยเห็น
นี่มัน spawn อะไรเนี่ย
ห้ามปักไฟเชียวนะคุณครู
แต่ต้องปัก
โอ้
spawn ไม่อย่าดีกว่า
ยมองไม่เห็น
โอเคเปิดดูของข้างในละ
เออ ต้องทุบออกล่ะ
โอ
เดี๋ยว้
ย
กลัวมัน spawn creeper จะไม่คุ้มกัน
ขึ้นมาสูงเรียกว่าเนี่ย
เอ๊ะ
Snowman snowman พวกนี้โดนจับใส่ขังเอาไว้เพื่อเหมือนอะไรนะให้เรายืนดูให้มันยืนดูเราอะ
โอ้ อะไรวะเนี่ยใสๆนี่มันคืออะไร
แต่รู้สึกจะมีบางตัวหายไปจากในบล็อกนี้นะเนี่ย
โอ้โหคริสต์มาสก็มา
เอ๋
พอดูดีๆแล้วแบบมันมีบล็อกที่แบบเหมือนมีช่องใส่แต่ว่าว่างเปล่า
เออว่ะ
อยู่ไหนก็ได้
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหาย
อยู่บนบล็อกใสๆแหละ
ก้มมองสิคุณครู
เออเห็นไหมคุณครูหันมาดิ
ก้มมอง
แล้วมาจะ
ที่พื้นเห็นปะ
ลงไปกันยังไงอ่ะ
ก็ลงมาจากทางทางทางลงไง
เคยเคยเล่นเขาวงกตกระจกไหมล่ะ
เออบ้านกระจกอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
โห จะเห็นตัวตนคนได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้สวยอ่ะ
ก็ไม่เห็นนะสิ เออ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยที่นี่แฮะข้าชอบที่นี่มากเลย ขอถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยสิ
จริงเดี๋ยว ถ่ายรูปเซลฟี่เลยนะ มามาคุณกิฟต์ยืนยืนยืน
มาหนึ่งสอง ชี้แช็ค action โอ้โห
action
ติด
ว้าไม่ทันละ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 
ใส่เสื้ออะไรของเจ้าเนี่ยน่าเกลียดจริงเลย
เออขึ้นมาได้สักที
อ๋ออยากให้ถอดใช่ไหมโอเค ไฟมันทั้งสว่างจ้าแล้วเกินมองนานที่ตาจะบอดด้วยหลอดฟิล์มนั่น
เอาจะลงให้ข้าวไปเลยใช่ไหม
เออน่าจะเอาไปเลย
โอเคได้ อะไรน้ำน้ำชื่อฮู ใครดื่มอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อู้ไม่ตาละละ
ธนูอะไรอ่ะ power
Go go Power Ranger
power nugget
ตึงตึงตึง
อ่ะ
เขาวงกต
ขอบคุณนักเก็ต
เขาวงกตแล้วเนี่ย ขึ้นมาได้แล้วโซล่าเพื่อน
ปักท็อตไหมเพื่อน
โอ้โห ละลายหมดหมู่บ้านแน่นอน
เออจะขึ้นไปยังไงกันเนี่ย
เอาก็ทางเดิมไง
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพาไป
ข้ามองอ๋อ
ซ้ายซ้าย
ข้าลอง
ซ้ายมองเรามองจากบนนี้นี่เห็นอยู่
ซ้ายเหรอ
ซ้าย ไปเจ มันอยู่เออเออหน้าแหละหน้าแหละไปต่ออีกซ้ายอีก
ซ้ายไหนซ้ายเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวมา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 เกมรีมาตามมา
เออโดดขึ้นโดดขึ้น
โอเคโอ้
เออตามหัวกะโหลกไป
ตามหัวกะโหลกไปได้เลย
เออตามกอริลลาไป
โอ้
ตามโซล่าไป
โอ้
ปัดท็อกแบบ
เดี๋ยว
เออปากไฟปุ๊บก็ละลายดิ
โอ้ ขึ้นหมดแล้วโอ้โห
ดอก ดอกธง
คิดว่าบนนี้มันจะมีอะไรไหม
เออต้องลองมาล่ะ
ปกติบน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าขอเซลฟี่ก่อนโอ้
ยอด ปกติบนยอด
เซลฟี่ได้เลย
เนี่ยมันก็จะเป็นดาวใช่ไหมแล้วบางทีบนดาวเนี่ยอาจจะมีของกล่องของขวัญด้วยแหละ
แล้วไปยืนตรงนี้ดิอ่าหนึ่งสองสามแชะโอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ยืนยืนยืนย่อย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้เออ
อืม
เก็บคืน
โซล่ากลับมาก่อน
อะไร
กลับมายืนตรงจุดนี้ก่อน
โอ้
เออยืนยืนยืนเออสุดยอดมากโคตรเท่เฟ่เฟ่โอเคสวยสวยสวย
ตู่สไลด์มาเลย
สูตรสไลด์มาได้
โอเคลองขุดดูดิ
ขุดอะไรอ่ะนี่ต้นไม้เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ลอง ดูว่ามีไหมไม่มีอะไรเลยเหรอ
แปลกดีฮะ
ไม่มีอะไรจริงด้วยนะนั้นก็ปะ แน่ใจนะบนยอดมันไม่มีของขวัญอะไรอ่ะอยู่บนยอดต้นต้นคริสต์มาส
ไม่มั่นใจไง
ผมจะไปถึงจุดสุดยอดให้ได้เลย
คุณครูจริงๆถ้าขึ้นไปน่าจะเอาน้ำเทลงมาหน่อยเผื่อมันมีของ
อ่ะเราไม่มีถังเราไม่มีถังน้ำมาเลย
<laughs>
เจะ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  เฮ้ยเจอว่ะ
ฮะตกลงเจอใช่ไหม
เจอมี diamond สี่ก้อน
โอ้ย ลำบากอีก
เฮ้ยปล่อยน้ำลงมาไม่ใช่ว่าน้ำแข็งละลายเหรอ
ไม่ละลายไม่ละลายไม่ใช่
diamond สี่ก้อนแล้วก็
โอ
red อ๋อได้ redwood ด้วยนะคุณกิฟต์
้ย
มันไหลคุณกิ๊ฟมันไหลไปตามทาง
redwood แล้วก็ เฮ้ยได้บล็อก emerald ด้วยคุณกิฟต์
แต่ดู
บล็อก emerald เป็นก้อนเลย
ข้าอยากเห็น
ข้าอยากเห็น
โซลาดูข้าความพยายามของข้าสิ
เออแต่
ข้า ข้าจะวางกลับคืนให้เหมือนเดิม
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน นี่ข้าจะไต่
ข้าเห็นมันแบบ เอ้าเวน
โอ้
มันมีที่ไต่
มีไหม
ไม่มี
ถ้างั้นก็อีกนิดนึงอ่ะขึ้นไปชั้นบน อึ๊บ อึ๊บขึ้นไปแต่ชั้นบนอืมอุ๊บไปไงข้าฉลาดนักโอ้โอ้ต
พยายามเข้าพยายามเข้าพยายามเข้าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเสียวแทน ได้บอ
มันเป็นเพราะเจ้าไม่เอาน้ำขึ้นมาแต่แรกหรอเจ้าคุณครู
แก
เอาก็บอกมาทัว มาโทษผมได้ยังไงเนาะ
จะเปลี่ยนสัญชาติเลย
เออ
ได้ไปแหละได้ไปแหละ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ได้ไปเลย
ได้สิต้องได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะโซละค่ะขอขึ้นไปให้สุดก่อน
โคตรความพยายาม เอาน้ำ ขึ้นไปสุด ทีมงานกำลังไปรับเกมบุรีพยายามเข้า
ได้แล้วได้แล้วจะถึงแล้ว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 
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
เป็นไงโคตรเก่ง
โอ้โห
อ่าโซล่าตามมาโซล่าตามมาติดๆแล้วตอนตอนนี้โอเคจะถึงทำภารกิจสำเร็จไหมนี่ทุกคนต้องลำบากเพราะคุณครูเกมเกมเมอร์ไม่มีความรับผิดชอบพอ
งาน เตรียมดาบแล้วมาเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรนะ
อ๋อแล้วไปแล้วไปแล้วไปเห็นดาบไหมเห็นดาบอยู่ในมือไหม
เหมือนมีปลาโลมาว่ายผุดไป
แม่งแล้วประเด็นคือปลาโลมาว่ายอยู่ในน้ำว่ายขึ้นว่ายลงด้วยนะ
อยู่ข้างล่าง โอ้ยโอ้ย
เหมือนปลาโลมาว่ายขึ้นว่ายลงน่ารักดีว่ะ
ได้ไปเลยโซละ
นี่นี่บอกเลยว่าถ้าขำเป็นปลาโลมาได้คนขำเนี่ยแหละ
เรามีของจริงใช่ไหมคุณครู
มันอยู่หลัง
เอาก็มีจริงๆอ่ะมาดูในกล่องเลย
แล้วครูปีนขึ้นไปยังไงอ่ะ
ก็เรียกอะไรก็ใช้เสาต้นเดียวเนี่ยแหละปีน
อ๋อ มันก็ต้องน้ำอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม อึ๊บ
โคตรความพยายาม
อุ๊บ อุ๊บ
ขึ้นมาขึ้นมาเกมนี้เออนั่นแหละดิ
อุ๊บ อ่าเป็นไงแบบไม่มีบันไดเว้ย
โอ้โห
เอาโซดา
ลงที่เดิม
ผ่านแล้วไหนผ่านละ
เออ เปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลยเออ
โอ้ ของขวัญคริสต์มาส นี่เป็นของขวัญคริสต์มาสเขียนว่าอะไรอ่ะ and Happy New Year
เขาบอกว่า and อ่า อ๋อ and Happy New Year คือมีความสุขนะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวมันมี creeper ได้ไงอ่ะ
กูล่วงลงมาข้างล่างสุดเลยแล้วเจอ creeper อีกอะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนเนี่ยนะ
ซวยซ้อนเพื่อนเพื่อนทรยศแน่นอนเลยเนี่ยเมื่อกี้
อ้าวอ้าวอ้าว ไว้ไม่เหลือโซ่ละ
นั่นน่ะสิโซล่าเอาอีก
แล้วระเบิดอย่างนั้นข้างล่างแม่น้ำแตกแยกทางมาหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอกแต่ลงไปข้างล่างนี่เดี๋ยวหวาดเสียวนะดู
อืม
เออ
เป็นไงบ้างคุณกิฟเก็บไปยัง
อ่าเห็นแล้ว
ทำเลยรอโซล่า
โอเคมองแล้ว
รอโซล่าอ่ะโซล่าเห็นแล้วโอ้โซล่าบอก
โดนแล้ว
โดนแล้วได้ได้โซล่าบอก
โซล่าแม่งบอกไม่เห็นค่าอะไรเลย
อื
กินอาหารกัน
ม
โอเค
ดึนดึน London Well is coming to เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูเท้า
Oh my god holy cap
London Well is coming to town
London Rail is falling down falling down falling down โซ
Falling down falling down
เปิด
ล่ามันกำลังตกไป
ลอนเปิด ลอนเปิดเพลงนี้แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ด้านหลังสิ
น่ารักจัง อะไรวะ
Baby shark ตืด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  Baby shark ตืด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  Baby โซล่าละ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 เค แต่มันก็ไม่ creeper ระเบิดใส่โซล่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ดูดิ
เหรอ
เหมือนจะมีเศษน้ำที่ไหลลงไปข้างล่าง น้ำแตกนิดหน่อย เล็กน้อยปานกลางใช่ไหมโซล่า
เป็น
เออ เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำ
เฮ้ยเราเป็นตุ๊กตาแขวนอยู่บนต้นคริสต์มาส
เดี๋ยว
ไหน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 
โอเคงั้นปล่อยให้อยู่บนนั้นต่อไป
กำ
ไหนเป็นตุ๊กตาอยู่ไหนนะ
อ่ะไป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 กลับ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 
แอมแอมมีอะไรจะบอก ตอนนี้พี่กำลังพัฒนาเพจใน Facebook ด้วยการ live stream สดอยู่ค่ะ มีไลฟ์ช่วงค่ำๆเกือบทุกวันเลย แต่ว่าถ้าวันไหนไม่สะดวกเดี๋ยวพี่ก็จะพิมพ์แจ้งไว้ล่วงหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมตามมาดูมาเป็นกำลังใจให้พี่ได้นะ ดูใน Facebook ก่อนรู้สึกว่าจะไม่เปลืองเน็ตถ้าดูใน YouTube ด้วยแหละ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ยังไงก็ตามมาดูด้วยนะ